ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าทำไมเราต้องเลื่อน จัดมาที่นี่นะครับ เดิมเนี่ยเราตั้งใจจะจัดที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับ แล้วเมื่อวานซืนนะครับ ทางตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ยได้ไปหาเจ้าหน้าที่ที่นั่นนะครับ ผู้ดูแลที่นั่น แล้วก็ บอกว่าถ้าไม่รับอนุญาตจากทหารเนี่ย ก็จะไม่จัด ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทำให้เจ้าของสถานที่เลย ติดต่อมาทางที่นี่นะครับ ซึ่งทหารกับตำรวจก็เฝ้าอยู่ที่นั่นนะครับ บอกว่าแล้วก็บอกว่าเอาถ้างั้นถ้าไม่จัดเนี่ย ต้องทำหนังสือถึงทหารก่อนใช่ไหม ตำรวจสน.สามเสนก็บอกให้ทำหนังสือมาที่เขา เขาก็จะทำหนังสือป่านหน้าส่งไปให้ทหาร ทหารก็บอกยืนยันว่าต้องใช้เวลาเจ็ดวันเป็นอย่างน้อย ถึงจะอนุมัติ หรือจะพิจารณาเรื่องนี้ได้ รวมทั้ง เราเห็นว่าอ๋อถ้างั้นถ้าเจ้าเจ้าของที่เขาคงไม่ยอมนะครับ หมายถึงว่าเขาขอแคนเซิลถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตการจัดจากทหาร ด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นว่าการจัด การจัดวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญซึ่งจะนำไปสู่การ ลงประชามติเนี่ยมันเป็น เสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน เราจึงเห็นว่าก็ย้ายมาที่ของเราเองนะครับ นี่เป็นที่ของ มูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคม ซึ่งเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ เพราะการคุยในที่นี้เป็นการคุย เฉพาะเจาะจงในหมู่กลุ่มของเรา และเป็นการคุยเรื่องเจาะจง แล้วเห็นว่าเรื่องนี้ ควรจะเป็นหน้าที่ของพลเมืองทุกคนนะครับ ที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญได้ จึงทำให้ขลุกขลักในวันนี้นะครับ คือคือเราเห็นว่าการเสนอความเห็นที่ต่างกับความเห็นในรัฐธรรมนูญที่ต่างจากกรรมการยกร่าง ควรจะสามารถทำได้ และไม่ถือว่าเป็นการคุกคามใครทั้งสิ้น ไม่ถือว่าเป็นการเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐ ไม่เป็นถือว่าเป็นการก่อความไม่สงบ เป็นการชุมนุมโดยไม่สงบ ไม่ใช่ครับ เพราะนี่คือเพราะเราจะเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เราจะรับหรือไม่รับ ทีนี้ถ้าเราต้องตัดสินใจภายใต้เงื่อนไขที่รับหรือไม่รับ เราก็ต้องรู้ว่ารัฐธรรมนูญมันมีอะไรบ้าง ไม่ใช่ตัดสินใจด้วยความกลัวด้วยการข่มขู่ด้วยการคุกคาม โดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นเจตนารมณ์ของสภาประชาชนเพื่อการปฏิรูปนะครับ จึงเลื่อนมาจัดที่นี่ แล้วก็ย่นย่อลงนะครับ แท้จริงเราต้องการจัดทั้งวัน ทีนี้อาจจะย่อลง ก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะครับ ที่อาจจะไม่สะดวกเต็มที่เหมือนกับที่เราคาดหวังตอนต้น เอ่ออันนี้ก็แจ้งเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้ทราบว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาที่นี่นะครับ แล้วเราเห็น ฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องอีกว่าจะทำยังไงต่อนะครับเพราะตอนนี้เขากำลังออกกฎหมายการลงประชามติว่าจะให้พูดได้แค่ไหนพูดได้ไม่แค่ไหนนะครับเห็นได้ข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงยังไม่เห็นนะ ผมก็จบเรื่องแรกเพื่อเป็นการ แจ้งพี่น้องนะครับข่าวสารซึ่งเราไม่ได้แจ้งกันอย่าง เป็นทางการนะครับมากนะว่าทำไมถึงเลื่อนมาที่นี่ทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้ผมไปเรื่องเนื้อหารัฐธรรมนูญนะครับ ผมเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับที่ถ้าท่านทั้งหลายลองไปอ่านบท ต้นๆนะครับซึ่งซึ่งอันนี้จะเป็นที่มาของแนวคิด ทั้งหลายนะครับที่เขาเรียกว่า จะเรียกว่าเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าดูวิธีวิเคราะห์ปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ว่าวิเคราะห์ปัญหาการเมืองเศรษฐกิจสังคมไทยอย่างไรเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับ คือเขาก็มี ทิศทางของการมองชัดเจนนะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาในปัญหาการปกครองที่ไม่มีเสถียรภาพไม่ราบรื่นที่ประสบปัญหาอยู่ตลอดเนี่ย เพราะว่า มีคนไม่ยำเกรงต่อกฎเกณฑ์มีคนทุจริตฉ้อฉลไม่ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย วิธีแก้ที่สำคัญที่สุดในความคิดของเขาก็คือว่า จะต้องปฏิรูปเรื่องการศึกษากับการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็จะพูดเนื้อหาทั้งหมดว่าทั้งนั้นเนี่ย แนวทางที่จะต้องให้ออกในกฎหมายฉบับนี้จะเห็นได้ว่า กรรมการชุดนี้กรรมการร่างเขาเห็นว่าจะต้องจัดความสัมพันธ์ในฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการเสียใหม่ องค์กรอิสระทั้งหมดเสียใหม่ เพื่อมีประสิทธิภาพมีความเที่ยงธรรมแก้วิกฤตของประเทศให้ได้ แล้วก็ไปพูดถึงการรับรองปกป้องคุ้มครอง จำคำนี้ไว้แม่นนะครับเขาบอกว่า ครั้งนี้เขาบอกว่าเขาจะเน้น สิทธิเสรีภาพเป็นหลักการจำกัดสิทธิเสรีภาพการประชาชนเป็นข้อยกเว้น แล้วก็เน้นเรื่องการทุจริต แล้วก็สร้างความปรองดองและมีคำใหม่นะครับ เขาบอกว่าต้องตามตามแนวประชารัฐนี่มีใหม่มานะในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งก็กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ดังนั้นเนี่ยเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้รัฐธรรมนูญมุ่งหมายไปสู่การ แก้ปัญหาการทุจริตการใช้อำนาจฉ้อฉลเป็นหลัก เหมือนที่เขาพูดนะครับ ก็ลองดูว่าในการวางโครงสร้างทางการเมืองนี้จะเป็นอย่างไร นี่เป็นส่วนแรกที่ผมคิดว่าสำคัญเพราะว่าอันนี้จะบอกเราว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไปตอบโจทย์อะไร ซึ่งจะแตกต่างกับรัฐธรรมนูญในอดีตที่จะตอบโจทย์คนละแบบรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ ตอบโจทย์เรื่องการปฏิรูปการเมืองให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบขยายสิทธิเสรีภาพของประชาชน แต่นี่พอรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยเจตนารมณ์ต้องการ สร้าง สร้างอะไร สร้างสิทธิที่เป็นจริง เพราะต่อเนื่องจากห้าสิบ แล้วก็สร้างสมดุลระหว่างสถาบันรัฐสภา แต่ครั้งนี้ไปเน้นอีกด้านหนึ่งเน้นเน้นว่าจะแก้การทุจริตแก้การหลายคนก็มีปลื้มมากว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไปแก้การทุจริตนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันใช่ไหมนะครับ นี่เรื่องแรกที่อยากจะพูดไว้เป็นเจตนา ประเด็นที่สองเนี่ย ผลจากการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเนี่ย หลายฝ่ายนะครับที่พูดกันเนี่ยทำให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยได้มีการปรับปรุง บางเรื่องขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่เราเรียกร้องตลอดคือเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคล จะต้องอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับและปรากฏว่าเขาก็รับไว้ในมาตราสี่นะครับ อันนี้เป็นฐานที่สุดในการใช้อำนาจนะครับ อันที่สองก็มีการเพิ่มเรื่องสิทธิชุมชนที่พูดชัดเจนขึ้นมานะครับที่มีการเรียกร้องอย่างมากในที่ผ่านมา อันที่สามที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือมาตรายี่สิบเจ็ดคือเรื่องความเสมอภาคระหว่างบุคคลซึ่งแต่เดิมเนี่ย เขาหดเขาลดทอนเรื่องความการเลือกปฏิบัติลงที่ขยายความเป็นสิบสองประการก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลง ในทางบวกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมอยากเน้นอย่างนี้ครับแม้ว่าจะเขาเพิ่มเนื้อหาอย่างนั้นเนี่ยหลักการบางอย่างในเรื่องที่สำคัญในเรื่องสิทธิเสรีภาพพูดในเชิงหลักการเนี่ย เวลาเรากำหนดสิทธิเสรีภาพไว้ในรัฐธรรมนูญใดก็ตามเนี่ย อีกด้านหนึ่งของมันคือกำหนดหน้าที่หรือกำหนดภาระความรับผิดชอบความผูกพันกับรัฐบาล ซึ่งในรัฐธรรมนูญปีสองห้าสี่ศูนย์และห้าสิบได้กำหนดหลักการนี้ไว้ชัดเจนหนึ่ง ที่ไม่มีในรัฐธรรมนูญหนึ่งก็คือว่าการใช้อำนาจรัฐขององค์กรทุกองค์กรไม่ว่ากระทรวงทบวงกรมองค์กรอิสระองค์กรใช้อำนาจรัฐทั้งหมดเนี่ย จะต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลอันเนี้ยไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญเป็นความผูกพันเป็นความผูกพันหลักการแรกที่บอกว่าการใช้อำนาจขององค์กรรัฐทุกรัฐองค์กรของรัฐทุกหน่วยจะต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้อันนี้ไม่มี อันที่สองที่สำคัญก็คือว่า เวลากำหนดเรื่องสิทธิเสรีภาพจะต้องกำหนด การใช้อำนาจรัฐกลไกการใช้อำนาจสถาบันการใช้อำนาจรัฐของเรามีอยู่สามสี่สถาบันหลักหนึ่ง คือฝ่ายบริหาร สองฝ่ายตุลาการสามฝ่ายนิติบัญญัติสี่องค์กรอิสระอื่น เวลากำหนดสิทธิเสรีภาพไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยหลักการพื้นฐานคือต้องกำหนดว่าการใช้อำนาจในการออกกฎหมาย โดยสภานิติบัญญัติ การใช้อำนาจในการ บังคับใช้กฎหมายคือฝ่ายบริหาร การใช้อำนาจในการตีความกฎหมายคือตุลาการ หรือศาล รวมทั้งนะจะต้องนำหลักการสิทธิ์เนี่ยไปผูกพันหมายความว่าถ้าคุณจะออกกฎหมาย คุณจะบังคับใช้กฎหมายคุณจะตีความกฎหมายจะต้อง ใช้จะต้องยืนยันหลักสิทธิ์อยู่ในรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีหลักการนี้ ไม่มีหลักการนี้ ท่านจะอ้างว่าไงก็ตามแต่ว่าไม่มีหลักการพื้นฐานว่าเมื่อมีกำหนดสิทธิ์ หมายความว่าการใช้อำนาจรัฐของสถาบันองค์กรที่ใช้อำนาจรัฐจะต้องผูกพันในการใช้อำนาจ ที่ต้องผูกพันสิทธิอันนี้เขาไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นหลักการพื้นฐาน หลักการพื้นฐานอีกอันหนึ่งซึ่งที่แตกต่างอย่างมากกับการกำหนดหลักการสิทธิในหมวดสิทธิเสรีภาพก็คือว่า เดิมเนี่ยเวลากำหนดหลักสิทธิเสรีภาพแล้วเนี่ยเมื่อกำหนดหลักการผูกพันสิทธิแล้วเนี่ย ก็หมายความว่า หน่วยงานของรัฐทุกหน่วย ที่ใช้อำนาจเนี่ย จะต้องมีหน้าที่เคารพ สิทธิของประชาชนคือไม่ละเมิดสิทธิเสียเอง มีหน้าที่คุ้มครองปกป้องไม่ให้คนอื่นมาละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน แล้วก็มีหน้าที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า จะต้องทำให้สิทธิเกิดเป็นจริง อันเนี้ยหลักการเนี้ยถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ห้าสิบ แต่ในหลักการในรัฐธรรมนูญใหม่ที่ร่างกรรมการไปเสนอว่าสิทธิบางประเภทเนี่ย ต้องให้รัฐเป็นคนมีเป็นหน้าที่ของรัฐ โดยเฉพาะสิทธิที่เกี่ยวข้องกับตัวกลุ่มคนสิทธิในเชิงกลุ่มนะครับ เช่นสิทธิของผู้แรงงานสิทธิของ การศึกษาซึ่งมีหลายท่านพูด สิทธิเหล่านี้กลับเป็นหน้าที่ของรัฐหมายความว่าแนวคิดของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เห็นว่า สิทธิก็เกิดต่อเมื่อรัฐทำให้เกิด ขณะที่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ห้าสิบ ว่าสิทธิเหล่านี้ สิทธิที่เข้าถึงบริการสาธารณสุขสิทธิที่เด็กแรงงานทั้งหลายเนี่ยสิทธิของบุคคลทั้งหลายเนี่ยกลุ่มบุคคลทั้งหลายนี่เกิดทันทีเมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดให้เกิดกำหนดสิทธิให้เกิด แต่เขายืนยันว่าเขาไปเขียนเรื่องหน้าที่ คือรัฐมีหน้าที่ทำให้เกิด แต่จริงๆในแนวคิดในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ห้าสิบ บอกมันเกิดทันทีเมื่อรัฐธรรมนูญสถาปนาให้มันเป็นหลักสิทธิที่เกิดอันนี้เกิดต่อเมื่อรัฐต้องทำทีหลังให้มันเกิดหมายความว่ารัฐทำให้เกิดไม่ใช่รัฐธรรมนูญทำให้เกิด พูดภาษาง่ายๆอย่างนี้ครับ รัฐธรรมนูญทำให้เกิดกฎหมายสูงสุดทำให้เกิดไม่ใช่รัฐทำให้เกิด สิทธิ์ ซึ่งอันนี้เป็นหลักการที่เขาเขียนอยู่ในหน้าที่ แม้ว่าเขาจะเขียนว่าเมื่อเขียนหน้าที่ประชาชนมีสิทธิ์ฟ้องเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลจากการเรียกร้องของประชาชนว่าให้เขียนหลักการนี้ ก็ก็เขียนหลักการนี้ให้ว่าสามารถฟ้องได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ แตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับ นี่เป็นส่วนเรื่องสิทธินะครับ โครงสร้างที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ที่ผมคิดว่ามัน ก่อผลในระยะยาวก็คือว่า เนื่องจากเราสร้างสถาบันทางการเมือง ซึ่งเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ มีอยู่สามส่วนสถาบันการเมืองที่เราพิจารณาในกฎหมายรัฐธรรมนูญหนึ่งก็คือว่า ตัวสสนะครับ ซึ่งเขาคิดว่าเขาเข้มงวดคุณสมบัติ แล้วก็คิดว่าจะได้คนวิเศษวิโสเข้าไปเป็นจะไม่โกงแล้วนะครับ สกัดตั้งแต่ตอนต้น ก็ลองดูกันต่อไป แต่สิ่งที่เราเห็นว่ามันมีปัญหาคือการจำกัดเจตนารมณ์ของประชาชน ให้เลือก เฉพาะ เนื่องจากเราเลือกสองแบบมาตลอดนะครับ เลือกเลือกตัวบุคคลจากเขต ไปเลือกตัวแทนพรรคบัญชีรายชื่อ ครั้งนี้เขาบังคับให้เลือกอย่างเดียว เลือกเขตแล้วไปคำนวณคน หมายความเราไม่มีสิทธิ์เลือกตัวแทนบัญชีรายชื่อ เราเลือกได้อย่างเดียว เจตนารมณ์ก็หายไป หมายถึงว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือก ที่เมื่อก่อนบอกเลือกคนที่ชอบ อะไรนะครับ ชอบ
เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบ
แนวมันจะไม่เกิดอย่างนี้ หลักการ ไม่ไม่เกิดอีกแล้ว มันก็เลือกคนใดคนหนึ่ง เลือกคนที่รัก เลือกคนที่ไม่รัก แต่ได้พรรคที่ไม่ชอบอะไรเนี่ย <laughs> ใช่ไหมครับ มันไม่รู้เป็นอะไร แต่นี่ มันหลักการที่เขาอ้างว่าหลักการประชาธิปไตยจริงไม่ใช่หลักการประชาธิปไตยคือบังคับเลือกนะครับ เพราะหลักการพื้นฐานของการกำหนดโครงสร้างอ่ะ คนที่ไปใช้อำนาจรัฐต้องเป็นเจตจำนงโดยแท้ของประชาชนที่เลือกโดยอิสระแล้วรับมันจึงจะโอเคนะครับ นี่เป็นเรื่องส่วนที่สอง ส่วนที่สามที่ผมคิดว่าสำคัญ คือเรื่องวุฒิสมาชิก เรื่องวุฒิสมาชิกเนี่ย แท้จริงเรายืนยันว่าต้องมาจากการเจตจำนงของประชาชนมาจากการเลือกตั้ง อันนี้ก็ในในร่างใหม่เนี่ยให้มาจากยี่สิบสาขาอาชีพนะครับ ยี่สิบกลุ่ม แต่ที่ร้ายกว่านั้นก็คือว่าในวุฒิสมาชิกเนี่ย ในชุดแรก สองร้อยห้าสิบ เดิมในสองร้อยคนเองนะครับในร่าง แต่ในชุดแรกที่อยู่เวลาห้าปีเนี่ยคสช.จะเลือกเองทั้งหมด คสช.จะเลือกเองทั้งหมดเพื่อเพื่อให้สามารถเป็นหลักประกันได้ว่า คนที่เขาเลือกเนี่ย จะไปถ่วงดุลกับการใช้อำนาจไปเลยถ่วงดุลอะไรบ้าง หนึ่งก็คือว่าไปทำเรื่องการปฏิรูป สอง จะไปทำดูเกี่ยวกับเรื่องการสรรการเลือก องค์กรอิสระถ้าพ้นวาระลง อันนี้สำคัญนะ องค์กรอิสระไม่ว่าเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ปปช กกต กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย ถ้าหมดวาระในช่วงห้าปี เขาก็จะเลือกเอง เขาจะเลือกเองนะครับ ก็ลองดูว่าจะลองไป ตรวจสอบดูว่าองค์กรไหนจะหมดวาระลงบ้าง เพราะการคุมองค์กรอิสระเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญในการถ่วงดุลเพราะไอ้การมีวุฒิที่เขาขอตั้งก่อนเนี่ยมันไม่มีความหมายเพียงว่า มากำกับเรื่องนั้นเท่านั้นแต่จะจะสามารถเลือก องค์กรอิสระในอนาคต ถ้ามันหมดวาระลงภายในห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีบทบาทสูง ประเด็นถัดมาที่สำคัญก็คือว่า เขาให้คสช คณะกรรมการปฏิวัตินะครับไม่รู้จะเรียกอะไรหัวหน้าคณะปฏิวัติเนี่ย ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ต่อไปโดยเฉพาะการใช้มาตรา สี่สิบสี่ จนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่ แล้วผลของมาตราสุดท้าย สองเจ็ดเก้า คือว่าการใช้อำนาจของมาตรา สี่สิบสี่ ของคสช.มาทั้งหมดมีผลต่อไป รวมทั้งถ้าจะใช้ใหม่ก็ให้มีผลต่อไปด้วย หมายความว่าการแม้ว่าเราจะเลือกตั้งไปแล้วแต่ท่านยังไม่มีรัฐบาล ก็ยังสามารถใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ได้ต่อไป เราก็เห็นการใช้มาตรา ห้าสิบ สี่สิบสี่ อยู่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งมีอยู่ สิบสาม ประเภทที่ผมเห็นหนึ่งการจัดแถวบริหารงานบุคคล สองก็คือว่าเรื่องเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์ต่อการลงทุนการขยายตัวของทุน สามก็คือเรื่องการจำจำกัดสิทธิเสรีภาพเช่นไม่ให้เคลื่อนไหวไม่ให้ทำโน่นทำนี่เหมือนกับหลายฉบับที่ออกมา ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือการสืบทอดที่สำคัญที่ผมคิดว่ามันจะมีผลและในเรื่องสิทธิเสรีภาพที่เขียนไว้ก็ตามอีกเรื่องหนึ่งนะที่สำคัญที่อยากพูด เรื่องที่หายไปจากเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือการลดทอนการมีส่วนร่วม หนึ่งการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย เดิมในการเข้าชื่อเสนอกฎหมายเราเนี่ยสามารถทำได้ในหมวดสิทธิเสรีภาพและแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ ทีนี้ถ้าเราไปดูในแนวพื้นฐานนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐมาตามรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยมันครอบคลุมทุกด้านเลยนะครับ หมายความว่าเช่นด้านเศรษฐกิจด้านทรัพยากรด้านการบริหารทั้งหลายเนี่ย เวลาประชาชนเนี่ยเนื่องจากแนวนโยบายพื้นฐานเนี่ยมันเป็นบทที่กำหนดให้ไปให้รัฐบาลเนี่ยไปออกกฎหมาย ดังนั้นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ และ ห้าสิบ จึงบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์เข้าชื่อได้ด้วย แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้เข้าชื่อได้เฉพาะหมวดสิทธิเสรีภาพ และหมวดหน้าที่ของรัฐ ซึ่งหมวดหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีอยู่ไม่กี่เรื่อง ท่านลองไปทบทวนดูนะครับ ว่ามันจะถูกลดหดแคบลงแน่นอน สิทธิในการเสนอเข้าชื่อจึงหดลงกว่าเดิมอย่างมากมายอย่างมีความน่าสำคัญ และผลอันเนี้ย จะทำให้การที่บอกว่าลดทอนการมีส่วนร่วมหรือลดอำนาจประชาชนมันมีจริง รวมทั้งการลดไม่ให้ประชาชนลงประชามติ ในการเลือกตั้งในในการทำกิจการในองค์กรท้องถิ่นเป็นการตัดสิทธิการลงประชามติโดยตรงของประชาชนซึ่งผมคิดว่าสำคัญ ต่อไปนี้ก็คือว่าเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับว่า แนวเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะเสนอกฎหมายเข้าชื่อได้หรือไม่เพราะไม่มีอยู่ใน แนวนโยบายมันอยู่ในแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐแต่เขาบอกไม่ให้เสนอ กฎหมายฉบับนี้จะไม่ให้เสนอเรื่องนี้นะครับอันที่สองที่สำคัญเนี่ย ในการพิจารณากฎหมายในชั้นกรรมาธิการเนี่ยถ้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเด็กเยาวชนผู้สูงอายุ คนพิการ หรือทุพพลภาพเนี่ย ถ้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยเวลาตั้งกรรมาธิการเนี่ยต้องมีหนึ่งในสาม อันนี้ไม่มีอยู่ในเรื่องฉบับนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญเพราะการลดทอนอำนาจประชาชนมันมีจริง แล้วข้อห่วงใยที่อยากพูดไว้ในที่นี้เนี่ยว่า มันมีแนวนโยบายหนึ่งที่น่าห่วงนะครับ นี่ขออ่านเพื่อเปรียบเทียบนะขอเวลานิดเดียว แนวนโยบายเรื่องศาสนานะครับ ท่านไปอ่านให้ดีนะครับผมเป็นห่วงมาก ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนว่ามาตราหกสิบเจ็ดนะครับรัฐพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพุทธศาสนาและศาสนาอื่น วรรคสองบอกว่าในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือมาช้านาน รัฐพึงส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาเผยแพร่หลักธรรมพระพุทธศาสนาเถรวาท เพื่อการพัฒนาจิตใจและปัญญา และต้องมีมาตรการและกลไกในการป้องกันไม่ให้การบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาไม่ว่าในรูปแบบใด และพึงส่งเสริมพุทธศาสนิกชนให้มีส่วนร่วมในการมาตรการดังกล่าวเอาเปรียบเทียบกับปีห้าสิบ ผมคิดว่าอันเนี้ย ไม่รู้เลยครับ น่าห่วงใยในปีห้าสิบเขียนอย่างนี้ รัฐต้องให้ความอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือมาช้านานเหมือนกัน และศาสนาอื่น ทั้งต้องส่งเสริมความเข้าใจอันดีและความสมานฉันท์ระหว่างศาสนิกชนของทุกศาสนา รวมทั้งสนับสนุนการนำหลักธรรมของศาสนามาใช้เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ลักษณะการเขียนอย่างนี้มันนำไปสู่การสร้างหมายถึงไอ้นี่นะครับของปีห้าสิบเนี่ยนำไปสู่การอยู่ร่วมกันของทุกศาสนาอย่างสันติ แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้หกสิบเจ็ดที่เขียนไว้เนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะเรียน ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นประเด็นรวมๆอย่างนี้ครับว่าโดยสรุปคือว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ ถ้าไปดูในองค์กร ขอพูดย้ำอีกทีในการองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ย เป็นการขยายให้ระดับอธิบดี ระดับอะไรเนี่ยขึ้นไปเป็นตำแหน่งเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ กำหนดคุณสมบัติเฉพาะลงไปเลยนะครับ ซึ่งแต่เดิมไม่มีในรัฐธรรมนูญเลยดังนั้นเนี่ยเป็นการขยาย อำนาจของรัฐอำนาจราชการเป็นการลดทอนสิทธิของประชาชนและนำไปสู่การควบคุมกำกับในช่วงห้าปีแรก ที่เรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ